เฮ้เฮ้เฮ้สวัสดีครับ ตอนนี้มาอยู่กับผมแฮชเกมปังปอนมาอยู่กันในgame Five Nights at Candy ภาค 2 ตอนนี้ผมผ่าน normal แล้วนะครับ แต่ว่าเราจะไม่เห็นครับผมเห็นผมได้ครับผมนะก็ต้องขออภัยนะ เพราะว่าผมเล่นผ่านแล้ว เพราะว่ามันจะเสียเวลาเนาะมันกินเวลา คือตอนนั้นผม คือเมื่อวานเนี่ยผมเล่น game ผมเล่นไอ้ normal ใช่ไหมแบบเล่นนานมากครับ โดยไม่ทำคือเล่นครับจนชนะเลยครับ normal ชนะเลย นี่ครับ3ดาวนี่ไง3ดาว ต่อไปครับ โหมดต่อไป อันนี้แหละเดือด Nightmare ฝันร้ายแห่งความพินาศของจริง คราวนี้ โหมด Nightmare ก็จะมี2ตัวก็คือเนี่ย ไอ้หนูกับแมว อันนี้ต้องหลีกเลี่ยงก่อนนะ เพราะว่าไอ้ด่าน Nightmare เนี่ยมันโหดมากเนาะ มันก็เลย แล้วก็ไอ้ตัวนี้ระวังนะ เพราะว่าไอ้ The Cat เนี่ยมันทำการทุบช่องแอร์มันช่องแอร์ อันนี้แหละระวังเนาะ แล้วก็ไอ้ตัวหนูนี่มันต้องมาเนาะ อันนี้แหละระวังเนาะ อ้าวเดี๋ยวเราจะเล่นเฮ้ยออกทำไมเนี่ย โอเค มา เตรียมตัวครับ normal ผ่านแล้ว ถึงแม้ว่าไม่ได้ดูเนาะ แต่ก็ช่างเถอะ มา Nightmare ดูซิว่ามันจะผ่านไหม หรือว่าไม่ผ่าน ที่แน่ๆคือคืนที่8นั่นเอง <laughs> เสร็จแน่ ไอ้หนูบอกเสร็จแน่แกเจอกับ2ตัวนี้ก็ว่าแย่ชิบหาย normal ก็แย่แล้วต่อไป Nightmare นี่แหละ ชิบหาย Nightmare นี่แหละบรรลัยที่สุด game bug เมื่อกี้ game bug โอเค ตายแน่นี่กูว่าแล้วตาย โอ้ย ยากที่หมายสองตัวนี้มันยากเกิน โอเค ผมว่าน่าว่าผ่านไหมไม่รู้เหมือนกันนะ มันยากจริงๆเลย โอ๊ย ไอแมวก็มาด้วยโอ้โอเค การสะกดก็คือมันจะทำตัวเหมือนทุกตัวเนาะมันจะทำบางไอตัวแรกนี่ทำเหมือนแพนกวินเนาะ แม่งเลย โอ้โหยากจริง โคตรยากจริงว่ะ มา เอาล่ะความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นโอเคไม่ต้องพูดแล้วเดี๋ยวเสียสมาธิเดี๋ยวมันจะเสียงหรอก โอ้ย มึงมาเลยเหรอวะ โอ้ยโอเคไม่รอด เอา เดี๋ยว เดี๋ยว มีอะไรแปลกไหม game มันบั๊กเฮ้ย game มันบั๊กเฉย อะไรวะ game แม่งเสียงบั๊กชิบหาย ฮะอ๋อหวัดดีเจ้าหนูจ้องหนูไว้ นั่นไงโอ้ทุกทีเลยเจ้าหนูตัวนี้ โอเค ฮะ เดี๋ยว ผมรอดแล้วนี่ ใช่ไหม ใช่ไหมเฮ้ยผมรอดเฮ้ย ปอรอห้ามเปิดกล้องนะจ๊ะเดี๋ยวมันตาย มันไปไหนของมันวะ ไม่กี่นาทีก็พังซะแล้ว ครับ อ๋อทำคลิปอยู่ครับเดี๋ยวขออภัยครับ <laughs> ไปตรงนู้น มาปั่นหนูแม่งดีกว่ามา อุ้ยเชียบมึงไปเร็วมาก เฮ้ย ผมรอด ฮูเร่ โอ้โหมึงมาพร้อมกันด้วยมึงเกี่ยวอะไรของมัน ไอ้หนูบอกกูเกี่ยวอะไรกับมัน <laughs> เชี่ย กูรอดแบบเชี่ยๆเลยเนาะ จ้องหนูไว้ จับตาหนูดีๆไว้ว่ามันจะไปตรงไหน จับตาดูไว้ นั่นไง โอ้ยไม่ทันแล้วนี่แหละมันยากพอไอ้หนูมันจ้องเนี่ยโคตรยากเลย ไปไหน ไปไหน ดูนะแคม3มันวาร์ปไหม ไม่น่าจะวาร์ปเองแม่งมาเดือนมาก โอ้นี่ไงหนู ไม่ต้องมาเนี่ยลอยหนู เฮ้ย นี่เหรอโหมด Nightmare ใช่เหรอ นี่เหรอ This is nightmare มึงไม่ใช่ nightmare แล้วมึงเรียกว่าป่านซะมากกว่า <laughs> เฮ้ย ตี 4โว้ยผ่านแล้วโว้ย ดูดิมึงไม่จะไปเลยมึง ดูดิ มันไปทั่วห้องเลย <laughs> ไม่คิดจะมาที่นี่เหรอ โอเคไม่ต้องเปิดแมปแล้ว ไม่ต้องส่องแล้วมันรำคาญ ไปเปิดกล้องไว้ อย่าเอาเมาส์เลื่อนบนนะไอ้สัตว์นั่นไงโอ้ย my god ทดสอบปานหัวแม่มดูสิอ้าวโอ้ยนึกว่าไม่อยู่ ดูภาพจอแม่งน่ากลัวชิบหาย ตอนดัน ไป ปานหัวมึงเจอดีแน่ไอ้หนูบอกมึงเจอดีแน่ หนูบอกไม่กล้าไปเหี้ยแม่งกลัวลงเชื่อ กูจะปาน แม่งมึงไปทั่วเลย มึงน่า ตี 5แล้วโว้ย แม่งง่ายที่หมาย เป็นไง ง่ายใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมล่ะ วู้ฮู้เป็นไง ตี 5แล้วโว้ย มึงไป ในห้องไหมไม่เห็นไปในห้องเลย ดูมึงไปทั่วกล้องเลยดูแม้กระทั่ง แหม โอเคไม่ต้องเรียกว่า Nightmare แล้วแม่ง easy ชัดๆเลยมันโคตรง่าย นั่นไงเห็นไหม ชนะแล้ว <laughs> โคตรชนะเลย โอเคจบแล้วไอ้นี้เหมือนเดิม ไปโอเค จบแบบงงงเลย <laughs> นี่ครับ4 ดาวเป็นไง เอ้ยเดี๋ยว ดูซิมีอะไรเพิ่มไหม โอเคไม่มีแล้วนะ โอ้นี่ไงดาวมันกระพริบได้ไหนลองกดดูหน่อยสิ เฮ้ย โอ้โห cutscene Grand Opening นี่เล่นเป็นเด็กผู้หญิงเนาะ ไหนลองไปดูซิว่ามันมีอะไรโอ้นี่ไง มี cat กับแรดนี่ครอบครัวพาไปดูเนาะ ดูซิอ้าวเกิดอะไรขึ้นวะ มีเด็กคนหนึ่งไปหา เดี๋ยวไปหาหนู หาหนูเนาะ โอ้โอ มาทำอะไรวะ อุ้ยเหี้ยมันจะตบเลยครับ To be continue ภาค 2นั่นเองจบแล้วครับ เป็นไง โอเคมาเล่นภาค 3กัน <laughs> เฮ้ย โอเคนะครับจบแล้วนี่ครับผ่าน4 ดาวแล้วครับแหม่ นี่มาดูครับ normal ยากแต่ nightmare <laughs> มันผ่านแบบง่ายเฉยเลยทำไม normal มันยากวะ ไอ้นี่ผ่านแบบชิวๆเนาะก็ถือว่าดีแล้วครับดีแล้วครับไม่ได้แบบ ตึงเครียดเลยเนาะเหลือแค่ตัวเดียวแล้วเพราะว่าแม่งไม่ได้มา ที่ออฟฟิศแล้วมันไปทั่วเลยไปทำไมทั่วกล้องนะโอเคจบแล้วนะครับกับ Five Nights at Candy's ครับถ้าใครกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ เดี๋ยวภาคหน้าผมจะมาเล่นภาค 3นั่นเองนะครับมารู้สึกว่าภาค 3นี้แบบเดือดเนาะ ว่า เดี๋ยวจะเจอกันใหม่นะครับกับ Five Nights at Candy's ภาค 3นะครับแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับเพื่อนฝูงน่ารักทั้งหลาย ไปแล้วนะครับ